หว่านแล้วครับหว่านแล้วมือนี้ หาไรครับ ห้าไร่วันนี้ โดยทีมงานคุณภาพครับ สุดยอดครับ นาปัง หกเจ็ด สวยๆเลยครับ ขอราคาดีๆปีนี้ ตันละหมื่นขึ้น สุดยอดแล้วครับปีนี้ครับ มาปีต่อนาปังครับ หาไรก้อนมือนี่ หาไร ไรพ่นๆครับมือนี้ ว่าไรพ่นเองครับ ไรพ่นๆ สุดยอดครับสุดยอด งาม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 เป็น สวยๆงามงาม สุดยอดสุดยอด อือ อือ ราคาจะหมื่นขึ้น ตันละหมื่นตันละหมื่น ปีนี้ ตันละหมื่นละหมื่น จักหาตันหาไรหา